สวัสดีค่ะนักเรียน เสียงนี้คือเสียงอะไร ตอบครูหน่อยว่าเสียงที่คุณครูทำเมื่อกี้นี้เป็นเสียงอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นเสียงปรบมือของคุณครูเองนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะตื่นจากการง่วงนอน เตรียมตัวพร้อมแล้ว อาบน้ำแต่งตัวสวยงาม กินข้าวเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ หากนักเรียนเก่งภาษาไทย วิชาอื่นก็จะอยู่ในกำมือไม่ยากนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเป็นพื้นฐาน และภาษาไทยก็เป็นภาษาของชาติไทยเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการผันอักษรกลางกับวรรณยุกต์ต่อค่ะ แต่เป็นการเรียนแนวใหม่นะคะ ยังไม่เคยเรียนแบบนี้มาก่อนเลย ท้าทายความสามารถคุณครูในการสอนนักเรียนแบบสุดๆเลยค่ะ และคุณครูเชื่อว่าก็จะท้าทายความสามารถผู้ปกครองเช่นกัน ชื่อข้างบนชื่อใครชื่อมันนะ เขียนเอาเอง ชั้นป.1 ยังไม่ให้เลื่อนชั้นนะคะ เลขที่เท่าไหร่ว่าไป เอาล่ะคำสั่ง คราวนี้แต่งประโยคจากอักษรกลางที่กำหนดให้ อันนี้จะเป็นปัญหานิดนึง คือนักเรียนจะต้องอ่านคำที่คุณครูกำหนดให้ถูกต้องก่อน ปอปอปอเอียเปียไม่ตีเปียะปอเปียะปอเปียะคืออะไร ปอเปียะคือของที่กินได้นะเป็นแผ่นเกี๊ยวห่อข้างในจะมีวุ้นเส้นกับหมูสับ หรือเขาอาจจะใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมูสับ ใส่เป็นฮอทดอกอะไรก็แล้วแต่นะแต่กัดเข้าไปนอกกรอบในนุ่มแล้วมีน้ำจิ้มหวานๆในการจิ้มกินแล้วอร่อยอร่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามโต๊ะจีนที่เห็นบ่อย แล้วก็อาจจะเป็นบางบ้านที่จะทำทานเองนะปอเปี๊ยะมีไว้ทำอะไร มีไว้กินนะ คุณครูสุนารีบอกเลยว่ามีไว้กิน ครูก็เลยเขียนประโยคแต่งประโยคนี้ว่านะ จะมีความสุขเราจะกินด้วยกันค่ะ ฉัน ชออะนอฉัน เขียนตามนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ฉันกิน กินอะไร ก็ต้องกินในรูปเนี่ยค่ะ เอาคำมาค่ะ เอาคำนี้มาเขียนนะคะ ฉันกิน ป่อเปี๊ยะ ปอ ยังไม่มีตัวสะกดอะไรนะคะ ปอเอียปี เนี่ย ปอเปี๊ยะเนี่ย มันเป็นอะไรคะ สระเอีย แล้วก็มีไม้โท ฉันกินป่อเปี๊ยะ มาละไล่เสียงปอเปี๊ยะกัน เปีย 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 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไม้ตรี เปีย ดูคำนี้นะคะ เปีย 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 ฉันกินปอเปี๊ยะนะ อาจจะไล่ยากหนึ่ง ไม่เป็นไร เอาดูรูปนักเรียนบอก อ๋อ คุณครูขาหนูอ่านไม่ออกแต่หนูรู้ว่าปากกาค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่านไม่ออกก็ดูรูปรู้เพราะว่าคุณครูทำรูปให้อย่างดีเลย แต่ฉันกินปากกาไม่ได้แล้วนะนักเรียน นักเรียนจะบอกครูขาทุกข้อหนูจะกินมันหมดเลยไม่ได้นะนักเรียน ปากกาเขาไม่ได้มีไว้กินนี่ลูก เพราะฉะนั้นวันนี้จะใช้คำว่าฉันให้เก่งเลยนะคะ ก็เขียนฉัน ชออะนอฉันเขียนให้ได้นะคะ ไม่ต้องไปกินมันนะคะ นักเรียนปากกาเนี่ยฉันมีก็พอค่ะ ฉันมีปากกา ขอร้องนะคะ นักเรียนอย่ากินทุกอย่างที่คุณครูให้ครูให้ผิดนะ มันกินไม่ได้ค่ะปากกาอย่ากินนะคะอ้าวฉันมีปากกา ประโยคต่อไปโอ้ครูขาตู้ปลานี่นะ ใช่แล้วตู้ปลาอ้าวชออะนอฉัน ฉันมีตู้ปลาคำว่ามีเธอเขียนได้แล้ว แล้วคำว่าตออูตูไม่โทตู้ปรอปาก็ไปลอกมาค่ะ ฉันมีตู้ปลา อย่ากินตู้ปลานะคะ ห้ามกินนะคะอ้าวครูขาไก่ค่ะ ไก่ค่ะ เออ ใช่ไก่ครูครับไก่ใช่ไก่ แต่ไก่อะไรไปอ่านค่ะกอไอไก่ไม่เอกไก่จอไอแจไม่โทแจ้ไก่แจ้ ฉันมีไก่แจ้ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ แต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นฉันดูไก่แจ้มั่ง ดออูดู ฉันดูไก่แจ้ดูได้ไหมอ่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็บ้านเราไม่มีอ่ะฉันเห็นไก่แจ้มาฉันก็เลยดูนักเรียนสังเกตไหมเอกครูใส่ผิดที่นะคะ ใส่ตรงนี้ ฉันดูไก่แจ้ โอ้ครูขาเท่จังเลยอูฐค่ะใช่ค่ะ ฉันดูอูฐก็ได้ ใช่ไหมคะ เอาเขียนง่ายๆแค่นี้ค่ะ เรียกว่าการแต่งประโยคอย่างง่ายนะคะ ต้องรู้ว่าใครทำอะไรแค่นั้นเองนะคะคุณครูใจดีทำให้หมดหน้าเลย แต่ว่าเดี๋ยวหน้าต่อไปคุณครูจะให้หนูทำเองแล้วนะคะคุณครูขาหนูยังทำไม่ได้อ่ะ ใช่แล้วนะคะ ยังทำไม่ได้ เพราะว่าการผันอักษรสูงคุณครูยังไม่ได้สอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ภาษาไทยนะคะ เอาละคุณครูก็ทำให้ทั้งหน้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันหยุดเสาร์อาทิตย์ไป2วันเนาะ หน้านี้ครูให้เวลานักเรียนทำเองก่อนนะ ให้ทำเอง ให้ทำเอง เสร็จแล้วยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ผ่านนะ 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 ผู้ปกครองขาอย่าเพิ่งทำนะคะ อะไรที่คุณครูสุนารียังไม่สอนห้ามทำ นี่คือคำสั่งนะคะ เพราะงานนี้ครูสั่งเด็กนะคะ ครูไม่ได้สั่งผู้ปกครองนะ ขอร้องผู้ปกครองอะไรที่คุณครูยังไม่ได้สั่ง ยังไม่ต้องทำนะคะ แต่ให้ข้ามมาเลยค่ะ เลื่อนตามมา เลื่อนตามคุณครูสุนารีมานะคะ จะมาเจอนี่ค่ะ การผันอักษรสูงกับวรรณยุกต์ แต่ไม่ได้ผันนะคะคำสั่งคือแต่งประโยคจากอักษรสูง อ่ะ คุณครูจะอ่านให้ฟังค่ะ ชูชี ถือ ผึ้ง ดูภาพก็จะรู้ค่ะ เสื้อผ้า แห ฝากผู้ปกครองสอนลูกค่ะ แต่งประโยคค่ะ ข้อที่ 1 คุณครูสุนารีขอแต่งให้เป็นปฐมฤกษ์ มอแอแม ไม้เอกแม่ ไม้เอกอยู่ขาหลังมอม้านะคะ กอแองอแกง แม่แกงฉู่ฉี่ ชออูฉู ไม้เอกฉู่ ชออีฉี ไม้เอกฉี่ แม่แกงฉู่ฉี่ จบแล้วค่ะ เอาคำว่าฉู่ฉี่มาใช้ตรงนี้นะคะ แล้วเอาคำไหนมาใช้นะคะ ต้องเอาคำในประโยคมาใช้นะคะประโยคต่อไปคุณครูขอแต่งให้อีกหนึ่งประโยคนะคะ ครูขอใช้คำง่ายๆว่าฉันค่ะ นักเรียนจะได้เขียนคำนี้ได้นะคะ ฉัน และคำที่ในประโยคที่คุณครูเลือกเอามาใช้จะต้องเอามาใช้นะคะ ทุกข้อ ข้อแรกอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ให้เป็นประโยค คำนี้คุณครูเอาว่าถือ ฉันถือ ไม่รู้อะไรนะ คุณครูสุนารีอ่านรูปคุณครูทำนานแล้วคุณครูลืม คุณครูเลยเขียนว่าฉันถือของ เป็นอะไรก็ช่างมันเป็นของ คำว่าถือนี่ไงคะ ถูกนำมาใช้ในประโยค เอาล่ะ คุณครูจะบอกอะไรที่คุณครูทำให้ดู2ข้อ คำที่กำหนดให้จะอยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ แต่ขอให้อ่านแล้วรู้เรื่องว่าใครทำอะไรนะคะ ประโยคหรือคำที่คุณครูสุนารีกำหนดให้จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ต้องอ่านแล้วรู้ว่าใครทำอะไรนะคะ ครูเชื่อว่าผู้ปกครองจะเข้าใจนะคะคุณครูสุนารีจะย้อนไปหน้าเมื่อกี้นะคะ ผ่านมาหลายหน้าเลยอ้าวนี่นักเรียนมาดูคำว่าปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะอยู่หลังนี่ ปากกา ฉันมีปากกาอยู่หลัง คำว่าฉันมีตู้ปลาก็ตู้ปลาอยู่หลัง ไก่แจ้ก็อยู่หลัง อูฐอยู่หลัง แต่ถ้ามีคนจะแต่งอย่างนี้ล่ะ อูฐ กินน้ำ คุณครูสุนารีถามว่าถูกไหม เนี่ย ถ้าไม่แต่งแบบครูแล้วจะแต่งว่าอูฐกินน้ำได้ไหมได้ อ้าว ถ้าไม่แต่งแบบคุณครูจะแต่งแบบนี้ได้ไหม ไก่แจ้ เดี๋ยวคุณครูลบก่อนใช้สีฟ้านะ คุณครูกำลังจะบอกอะไรนักเรียน แต่งยังไงก็ได้ค่ะ ไก่แจ้ สีสวย ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคำว่าไก่แจ้อยู่ข้างหน้า อูฐอยู่หน้า จะแต่งอย่างนี้ได้ไหมคะ คุณครูคะ หนูจะเอาตู้ปลาขึ้นก่อน ตู้ปลา สวย จัง ก็ได้ค่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ อันนี้สีแดงที่คุณครูเขียนให้เป็นเพียงตัวอย่างเฉยๆนะคะอ้าวประโยคต่อไปปอเปี๊ยะจะบอกว่า แม่ ให้ ปอเปี๊ยะก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครู เพียงแต่ว่าคุณครูทำให้ดูเฉยๆนักเรียนบอกครูขาปากกาหนูจะบอกว่า ปากกาเขียนดีได้ไหมได้ค่ะ ปากกาเนี่ยคือคำที่กำหนด อันนี้ปอเปี๊ยะอยู่หลังปากกาเขียนดี ก็เขียนไปค่ะแต่สิ่งที่สำคัญคือ ยิ่งเขียนยากนักเรียนก็ยิ่งเขียนไม่ถูกถูกไหมล่ะคุณครูสุนารีก็เลยเลือกคำว่าฉันให้เพราะว่าจะได้จำคำว่าฉันได้และคำว่าดูก็เรียนมาเยอะแล้วมีก็เรียนมาเยอะแล้ว คุณครูสิ่งที่คุณครูอยากจะบอกผู้ปกครองว่าสอนลูกยังไงก็ได้ พยายามให้ใช้คำที่ลูกเคยเรียนไปแล้วอะค่ะแล้วเขียนได้ ทำไมถึงเลือกใช้วิธีการนี้มันจะทำให้บุตรหลานของท่านนะไม่รู้สึกเครียด หน้า8นะคะเนี่ยหน้า8นะหน้านี้หน้า8พยายามใช้คำที่ลูกหลานของท่านได้เรียนไปแล้วและหน้าที่คุณครูลากผ่านมาเนี่ยยังไม่ให้ทำนะคะยังไม่ให้ทำแล้วมาทำหน้านี้เลย ถ้าหากผู้ปกครองใช้คำที่บุตรหลานของท่านได้เรียนไปแล้วเนี่ย ลูกหลานของท่านจะรู้สึกว่ามันไม่ยากเนี่ยอย่างข้อนี้มีคำว่าผึ้งเนี่ยถ้าคุณครูสุนารีแต่งนะคุณครูก็จะบอกว่าคำว่าผึ้งสอนลูกผออึงอผึ่งไม่โทผึ้งครูก็จะบอกคุณครูเขียนผิดวิธีมาดูว่าทำไมคุณครูถึงบอกอย่างนั้นผออึงอผึ่งและใส่วรรณยุกต์สุดท้ายนะคะผึ้งต่อยฉัน ตอยต่อยต้องสอนลูกหน่อยนะคะคำว่าต่อยเนี่ยแล้วก็ฉออะนอฉันเรียนไปแล้วอย่างน้อยเด็กก็จะได้เขียนคำว่าฉันหลายครั้งเดี๋ยวเขาจะจำได้เองค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือไม่งั้นถ้าไม่เอาแบบนี้ก็ ฉัน ดูผึ้งก็ได้ ดูได้ไหมอะผึ้งอะก็ดูได้อะก็เห็นมันอยากดูก็ดูแต่ว่าต้องยืนดูห่างๆใช่ไหมคะเนี่ยคำว่าฉันเรียนมาแล้วดูเรียนมาแล้วผึ้งก็เป็นคำใหม่ในประโยคนี้แค่นั้นเองสาระสำคัญคือจะต้องเอาคำที่โจทย์กำหนดให้มาอยู่ในประโยคแค่นั้นเองค่ะ หนูมีเสื้อผ้า หนูเห็นแหหนูมีแหพ่อมีแหตามีแห ตาทอดแห ถ้าจะเป็นคำใหม่ๆก็ผู้ปกครองก็จะต้องสอนลูกแค่นั้นเองนะคะครูเชื่อว่าผู้ปกครองเข้าใจนะคะผ่านนะผ่านนะคะดูดีๆนะคุณครูสุนารีลากยาวไปอีกแล้วค่ะ ลากยาว ไอ้ที่ลากยังไม่ใช้นะคะ ยังไม่สอนค่ะ ยังไม่ต้องสอนค่ะ เราจะเรียนแนวเวอร์ชั่นใหม่กันนะคะ เรื่องใดที่ไปด้วยกันได้จะต้องเรียนด้วยกันแล้วค่ะ เพราะว่าเหลือเวลาเรียนประมาณ 1 เดือนกว่าๆนิดเดียว แต่งประโยคเหมือนเดิมค่ะ แต่จากอักษรต่ำ แต่วิธีการทำเหมือนเดิม แม่ จะแม่ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณครูบอกว่า แม่ กอดฉัน กอดกอด ชออะนอฉัน เห็นไหมคะคำว่าฉันถูกใช้อีกแล้ว แล้วคำไหนล่ะที่โจทย์บังคับมาคือคำว่าแม่ จะบอกแม่อุ้มน้องก็ได้ แม่อุ้มหลานก็ได้แต่คุณครูสุนารีเลือกคำว่าแม่กอดฉัน มันดูอบอุ่นดีนะอ้าวข้อต่อไปคำว่าวาดรูป จะแต่งประโยคว่าหนูวาดรูปดอกไม้ หรือพ่อวาดรูปพี่วาดรูปดอกไม้ อะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะคะพ่อค้าขายของ ควาย ฉันเห็นควาย ฉันมีควาย ฉันดูควาย ควายเดินมา แล้วแต่ค่ะ นกฮูก นกฮูกตาโต ฉันเห็นนกฮูก นกฮูกยืนอยู่ แม่ฉันดูนกฮูกได้หมดค่ะ <laughs> หรือจะตลกฉันกินนกฮูกก็ตามใจนะคะ เอาละโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะทำมันได้นะ ลูดมาแล้วจะหามันเจอนะคะ เอาล่ะคลิปนี้อาจจะยาวสักเล็กน้อย แต่ครูทำให้ไปเยอะมากแล้ว คุณครูใจดีที่สุดแล้วนะคะหวังว่าผู้ปกครองคงจะสานต่องานคุณครูได้ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ